สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดภาพดาวเทียมเผยน้ำท่วมภาคเหนือ เสียหายแล้วกว่า สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบหก ไร่ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอากาศ และภูมิสารสนเทศหรือจิสดา จิสดาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจากภาพดาวเทียมเซนติเนล หนึ่ง เอ ของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบน้ำท่วมขังในพื้นที่บางส่วนของภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดเชียงราย สองแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ พะเยา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ สุโขทัย ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ แพร่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้า ไร่ รวมพื้นที่ความเสียหายกว่า สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบหก ไร่ โดยพื้นที่ที่พบส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่การเกษตรพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำสายหลัก และสายรองรวมถึงชุมชนที่อยู่อาศัยและเส้นทางคมนาคมบางส่วน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ